ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่าผ่อนขาเธอเอาไว้พนมสองมือลงกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ อ่าสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการตีคอร์ด ง่ายๆและก็ เล่นง่ายๆกับเพลง คุกเข่านะครับ ศิลปิน Cocktail นะครับ คอร์ดที่ผมจะใช้เล่นในคลิปนี้ก็จะเป็นคอร์ด C ครับ คอร์ด F A minor G E minor แล้วก็คอร์ด E นะครับ ถ้าจะให้ คีย์เดียวกับของต้นฉบับก็จะทาบคาโป้อยู่ที่ช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูเป็นรูปคอร์ดแบบเต็มๆก็กดที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับผมจะมีลิงก์คอร์ดแปะไว้ให้นะครับอยู่ที่บรรทัดแรกเลยนะครับ มันจะมีคอร์ด F นะครับที่เป็นคอร์ดไอตัวปัญหาอยู่นะครับคอร์ด F นะครับ ถ้าใครจับแบบ เต็มๆไม่ได้หรือว่าจับแบบทาบไม่ได้เราเราจับแค่สามนิ้วนะครับนิ้วชี้จับที่เส้น ไอสองช่องหนึ่ง นิ้วกลางจับที่เส้น สามช่องสองแล้วก็นิ้ว นางจับที่เส้นสี่ช่องสามนะครับเราจับแค่นี้พอนะครับ เราตอนเราดีดนะครับพยายามอย่าอย่าไปโดนสายหนึ่งให้มันมากนะครับ พอไปถึงสายหนึ่งเราเรายก หรือว่าจะไม่ให้โดนก็ได้ถ้าโดนก็อย่าให้มันโดนแรงเกินนะครับ เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังเออมันมันก็เล่นได้นะครับถ้าว่าเราจับแบบนี้นะครับ ไม่ต้องจับแบบนี้ก็ได้ถ้าว่าเป็นมือใหม่นะครับ ก็มาดูวิธีการตีคอร์ดกันนะครับ วิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้มันจะแบ่งออกเป็นไอ้สองแบบอยู่นะครับจริงๆเราจะใช้เป็นแบบเดียวทั้งเพลงเลยก็ได้แต่ว่า อืมเอาให้มันคล้ายๆกับในเพลงมากที่สุดก็จะเป็น แบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ ไอ้ช่วงแรกนะครับก่อนที่จะไปร้องไอ้ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปตรงนั้นเราสังเกตว่าเขาจะเล่นแบบช้าๆนะครับ ก็จะตีคอร์ดแบบนี้นะครับเราจะใช้แบบลง ลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับในท่อนแรก ดูนะครับ เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน อ่าก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ จะมีคอร์ด F ช่วงปิดท้ายนะครับ จะเล่นเป็น ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนกลับไปคอร์ด C เราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ จะมีคอร์ด F คอร์ดเดียวนะครับ ที่ว่าเราเล่นเต็มห้องนะครับตอนปิดท้ายนะครับ ก็น่าจะตีกันได้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป คล้ายๆกับทุกๆเพลงนะครับ แล้วก็พอไปเข้าในท่อน ฉันกำลังขอร้อง ตอนนั้นเราจะเปลี่ยนเป็น ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ จะเร็วขึ้นมานิดหน่อยนะครับ จริงๆเราจะใช้ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นในในท่อนแรกก็ได้นะครับ ถ้าว่าเราถนัดแบบนั้นนะครับ เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวัง อาจจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใช้ในท่อนแรก เดี๋ยวเรามาดูท่อนหลังนะครับ ว่าเราจะใช้แล้วมันจะออกมายังไงนะครับ
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่าก่อนขาเธอเอาไว้พนมสองมือลงกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันมนใจแต่ถ้าตัวเธอยังรัก
อ่าก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมร้องมากไปมันติดลิขสิทธิ์นะครับ จริงๆผมอยากจะเล่นให้ดูทั้งเพลงแล้วก็ ไอ้ร้องแบบ cover ไปเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ทุกเพลงเลยช่วงนี้ก็เลย สลับมาทำแบบนี้บ้างนะครับ แล้วก็ร้องให้ฟังบ้างบางเพลง ก็น่าจะได้นะครับ ในท่อนหลังก็จะเล่นแบบนี้ เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นไปทั้งเพลงเลยนะครับ ก็พอจะดูวิธีการเล่นได้แล้วนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย